ตอนนี้พี่รู้สึกได้ทั้งกายไหม ได้ไหมแล้วรู้สึกทันไหม
ที่ไม่เจาะจง
คือถ้าพี่โฟกัสอย่างเงี้ยเจาะจง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมอย่างเช่น
ผมว่าเราลืมตา
คนที่ อันนี้คือการให้ความหมายอย่างเงี้ยบอกว่าจะมีบทหนึ่งที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนก็คือ เหยียดก็ให้รู้คูก็ให้รู้อันนี้ในมีนะมีประโยคนี้จริงๆใช่ในความ
ใช่ครับ อิริยาบถย่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ฮะนั่นคืออิริยาบถย่อยใช่
ขยับซ้ายขยับขวายกคอ
ใช่
ใช่ไหมฮะกระพริบตา
ครับ นี่คืออิริยาบถย่อย ถามว่าเป็นความผิดไหม ผมบอกตะกี้อธิบายว่าอันนี้เรียกว่ารู้ได้เป็นสับเซตของรู้สึกตัว คนที่ยังรู้สึกตัวไม่เป็นเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยรู้ได้ เป็นฐานแรก
อันนี้คือรู้ไปทั้งหมดเลย
นะแต่ถ้าใครตะกี้ผมใช้คำว่าถ้ารู้เต็ม 100% ผมใช้คำว่า 100% เนี่ยจะตกอยู่ภายใต้2ขอบ3ขอบเขตนี้แต่ถ้ารู้ไม่เต็ม 100% ข้อหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อที่รู้ได้ยาก เพราะว่าสภาพการตื่นรู้ของบุคคลเนี่ยยังไม่เท่ากัน นะสภาพการตื่นรู้ของบุคคลยัง
ข้อหนึ่งนี่หมายถึงเราต้องตื่นรู้แล้วใช่ไหม
ถ้าตื่นรู้สมบูรณ์ตื่นรู้สมบูรณ์เนี่ยเขาจะรู้ทั้งกาย รู้หลวมๆไม่ฟิก เพราะฉะนั้นรู้หลวมๆอย่างที่คุณเอกพูดนั่งให้สบายครับ รู้สึกได้ทั้งกายไหมเห็นไหมเนี่ยคือสภาพรู้หลวมๆที่แท้จริงคือเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่ารู้กายว่าฉันนั่งอันนี้จดจ่อแต่ในขณะที่เรารู้สึกตัวเนี่ยเราจะเห็นสภาพที่ไม่มีอะไร จริงไหมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่มันมีความรู้สึก มันไม่มีประธาน ไม่มีกรรมมันเหลือแต่กิริยาคือรู้สึก จิตทำหน้าที่ไม่มีประธานจิตทำหน้าที่ไม่มีกรรม จิตรู้คือความรู้สึก
แล้วจะมีใครทุกข์ไหมครับถ้ามีปัญหาจะมีใครทุกข์ไหมครับ ความทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์
เราก็ยัง อันนี้ก็
ไม่มีฉันเป็นผู้ทุกข์นะ
แค่นี้ก็ยังเป็นย่อยอยู่
จริงๆจริงๆอย่างนี้อันนี้ย่อยฮะ
ย่อย หรือถ้าอย่างหลวงพ่อเทียนมีสี่ท่านี้ก็ยังเป็นย่อย
ตะกี้ ยังย่อยแต่หมายความว่าตะกี้เนี่ยที่ผมถ่ายทอดเทคนิคให้ทุกคนรู้เนี่ยก็คือว่า
ใช่ไหม
ผมให้ยกแล้วรู้สึกตัว
ครับ
คือใหม่ๆเนี่ยดูเสมือนว่ามันเพ่งนะดูเสมือนว่ามันต้องการนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าเรากำลังใช้คำว่ากระตุ้น
ใช่ไหมฮะ
ใช้คำว่ากระตุ้นที่ผมบอกว่ารู้สึกตัว ยกขึ้นมาปุ๊บรู้สึกตัว คล้ายๆกับว่าเราพยายามนะ คล้ายๆนะฮะแต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องทำให้ได้ แต่มันหมายความว่าทำไปรู้สึกตัวได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวรู้เอง
อย่าไปทำเพื่อเอาอะไรครับพยายามที่จะไปทำเพื่อให้มันรู้สึกตัวอะไร
แต่ใช่ฮะ
ก็อย่างนี้
แต่ถ้ากำหนดว่า คือกำหนดเหลือแค่เนี้ย เพ่ง ถ้ากำหนดเหลือแค่เนี้ยฉันรู้มือเนี่ยไล่ดู
รู้เยอะไปก่อน
อย่างเงี้ยเพ่ง
เหมือน ว่าเรา
พี่ลองยกแบบรวดเร็วๆไม่ต้องช้าไป
รู้ว่า
อย่าสนใจ
เรื่อย
รู้แค่นี้ก็รู้แค่นี้
มัน
ๆ
ไป
อย่าไปสนใจ
รวดเร็ว
ต่อไปมันก็รู้เอง
มัน
อย่างเงี้ย
เออฟังเฉยๆ
เป็นธรรมชาติของที่รู้สึก
แล้วถ้าอย่างบอกว่ารู้แล้วหยุดนะฮะ
รู้ รู้แค่นี้ก็รู้แค่นี้
เคลื่อนไหวแล้วหยุด
เคลื่อนไหวแล้วหยุดประเด็นไหน
ถ้ารู้เคลื่อนไหวแล้วหยุดนะ รู้ว่าเคลื่อนไหวแล้วหยุด เคลื่อนไหวแล้วหยุด
อ๋อเข้าข่ายเพ่งฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นเพ่งได้
เข้าข่ายเพ่ง ครับ เข้าข่ายเพ่ง
ใช่ไหมฮะ พอฟังท่านเขมานันทาใช่ไหมท่านก็บอกใช่ไหมฮะถ้าเป็น สติเราภาวนาอย่างเงี้ยใช่ไหมเคลื่อนแล้วหยุด
ครับคือการสื่อสารเนี่ยมันปัญหามันยากตรงที่ว่ามันอธิบายของที่มัน ไม่มี
ก็จะเป็นความก็ถ้าอย่างฟังอาจารย์ปราโมทก็บอกจะเป็นเพ่งก็สงสัยว่าเพ่งใช่ไหมฮะถ้าอย่างนี้ถือว่าเพ่งไหมก็ต้องเพ่งใช่ไหมฮะ
ก็นี่ไงฮะผมถึงเนี่ยไม่ใช้ภาษาแล้วผมไม่ใช้ภาษาเนี่ยผมรู้
โอเค
ได้ไหม รู้สึกได้ทั้งตัวไหม ถ้ารู้สึกได้ทั้งตัวเนี่ยคือความรู้สึกตัว แต่ถ้าไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันจะไม่รู้ มันจะไปเหลือหน่วยย่อยๆถามว่าหน่วยย่อยผิดไหมไม่ผิดนะผมบอกว่ามันไม่ผิดแต่ว่ามันต้อง เราต้องไปให้ถึงความรู้สึกตัว
มัน จะพัฒนาขึ้นไป
ใช่แต่ถ้าคนได้แค่หน่วยย่อยๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันรู้แล้วฉันมั่นใจฉันถูกต้องแล้วฉันที่สุดแล้วอันนี้ครูบาอาจารย์บอกแล้วยืนยันแล้ว หลงนะเรียบร้อยเพราะการรู้สึกตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าครอบคลุมรูปนาม ความรู้สึกตัวครอบคลุมรูปนามหมด นะ พอจะเข้าใจไหม
I miss the times that we always shared. I miss the love that was almost there. I miss the times that we used to kiss. I listen my dreams, just let me take my time and remember. I miss the times that we never had. What happened to us? We were almost there. Whoever said it's impossible to miss when you never had, never almost had you.